ฮะ ไปอยู่บนต้นไม้สัก <laughs> อยู่ไง อยู่บนต้นไม้สัก <laughs> โดดลงมาคอย้อยเลย โอ้ไปปีนเอาอะไรลูก ปีนอะไรบนต้นไม้สัก ฮะ นอนบนนั่นเหรอป้าโทษไม่ นอนบนต้นไม้สักสูงไปมั้งลูก เอาลงเดี๋ยวข้ามาหาไก่ก่อน ค่ำถึงได้มาหาใจเย็นไม่ได้อาหารไหม ข้ามาหาไก่ยังไม่ได้อาหารจะไหม โอ้ มาลูกมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา โอ้ โอ้รังไข่อะไรกระจุยกระจายงั้นลูกเอ้ย ลองรังไข่ให้ทำไมไปกระจุยเขาอย่างนั้นนะ เอาผักอ่ะ เอาผัก ผัก เอาผักอ่ะ เอาผักอ่ะ เอาตรงนู้น อ่ะผักลูกเอ้ย อาหารอ่ะ โอ้ทำไมกระจุยกระจายรังไข่เงี้ย ติ๊กน้อยเข้ามา เอาลงอ่ะ เร็วเร็วเร็ว อ่ะ ลูกอ่ะ โอ้ยโอ้ย กินบนลูกกินบน ไอ้ใส่เงินใส่ทองเองกินบน กินบนตามที่เดิมเอง มากินบนลูกมา ของเจ้าอยู่บนเร็ว เร็วเร็วเร็วกินบนนี่ กินบนลูกกินบน ไปกินบนกินบนลูก ไปเงินใส่ทอง กินบนเร็วกินบน นะ กินบนลูกกินบน หรือกินนั้นก็ได้ แล้วแต่ของเจ้าอยู่บนลูกขึ้นบน เอาไว้ให้บนแล้วเร็ว กินบน โอ้รังไก่เฮียฟื้นเฮียฟื้นอ่ะ อย่างใดนี่ ฮะ แล้วมีไข่ไหมนี่ ว่ายทำไมไปกระจุยเขางั้นลูกเอ้ย นะ โอ้แปลงไว้ให้ทำไมไปกระจุยเพื่อนนี้ เอาไหมเอาไหมไข่ตรงนี้ ใส่เยอะไปละมั้ง ใส่ปริมาณเยอะไป ใส่พอดีละ จะค่อยนำไข่ของเขาใบหนึ่งที่ไข่ได้ เก็บรักษาไว้มาให้คืน เอาลูกอ่ะ กินกิน ใช้เงินใช้ทองข้างบนเนี่ยข้าไว้ให้ข้างบนนี่เร็ว เร็วเร็วของเจ้าอยู่บนเร็ว เร็วของเจ้าอยู่บนนี่เร็ว อยู่บนนี่ ไปขึ้นกินบนเร็ว ไปขึ้นกินบนเร็ว เตรียมไปให้ นี่ สำรอง กองกำลังสำรอง มันจะมีค่าตอนไม่มี ตอนขาดแคลนนะ จะมีค่า ตอนไม่ขาดแคลนนี่จะไม่รู้ค่ามันหรอกกองกำลังสำรอง ขาดแคลนเมื่อไหร่แล้วรู้ค่าทันทีเลยกินกินลูกกิน เหลือแค่ติ๊กน้อยตัวเดียว อ่ะอยู่ให้รอดปลอดภัย โอ้รถเที่ยว6 โมงเย็นครับ ปูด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 